หากตายลับหลับไม่ตื่นในคืนนี้จะไม่มีเรื่องอะไรในสังขารวางทรัพย์สินภาละญล้วนบริวารทั้งลูกหลานบ้านนารถคืนโลกไปขอต้นทุนบุญกุศลที่สร้างสมพาสู่แดนสุขบ,บรมสว่างสวยัย มีที่พึ่งหนึ่งเดียวพระรัตะนาไตรมีที่ไปคือนิพพานสถานธรรมตายก่อนตายไม่อะไรอะไรแล้วขอดวงแก้วบุญกุศลดนอุปธรรมนำดวงจิตปิดภพชาติจบเวรกรรมมักจิตนำนิพพานะ ปัจจโยเกิดทุกครั้งทุกทุกครั้งพลั้งไปแล้วคืนนี้แนวในนิพพานอันสุขโขขอเบิกบานตื่นขึ้นธรรมตามพุทโธถ,ถึงนิโรธพระนิพพานสิ้นการเทิน